บอกฉากจูบมันกว่า
ตั้งแต่ผมเล่นละครมาสิบปีนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรียกว่าจูบเยอะมาก เอาเลยนะฮะ นะครับ แป๊บหนึ่งนะเรื่องนี้
กำลังจะพูด
เรื่องนี้ผู้หญิงบุกตลอดนะครับผมขอพูดเลย
มือไปแล้ว
ไม่เชื่อใช่ไหม ได้
แชมป์แสดงเป็นอะไรครับ
เป็นทหารครับเหมือนเป็นตัวเขาเรียกไงตัวทำให้ให้ให้แบงค์เนี่ยหึงเรา
ก็ระวังแล้วกันตอนจบผู้ชายเขาจะเกาะแขนกันเอง
เรื่องใดที่ทำให้ปูเป้โกรธแม่ที่สุดในชีวิตระหว่างลงคิวผิดกับดีดขี้มูก
ก่อนเข้ารายการหนูนั่งใกล้แม่เดี๋ยวเรากินกาแฟเดี๋ยวหนูว่าเมื่อกี้
เออเออ